เจ็ดน้ำแม่เศร้าห้าแปดเองคุณสั่งโอ้ยปลาอะไรใหญ่หนังโมแกนที่เราทำด้วย Home, devil says that I should sound my soul Nobody won't need that. Where's <laughs> my God? I just need some help. Cause Jim skips dreaming inside my brain. I'm praying, I'm praying my Lord. I'm praying because my devil is please be I'm gonna come. ไรงามตา เบคอนน่าจะฮิตอยู่มีเรือเลยครับ เหมือนน้ำล้อมเลยบริเวณนี้ดูธรรมชาติครับมีถนมเข้าไป อันนี้เป็นซุ้มนั่งกินมันจะไม่เปิด กว่าเป็นยังไงครับเลี้ยงหามไปด้วยครับห้องน้ำเออก็โอเคนะห้องน้ำห้องท่าโอเคอยู่ ที่เจอโดยบังเองิญ <Yeah. S 1> เป็นเหมือนร้านอาหารีวิวที่ชม ข้างหลังครับข้าหลังเวลาขึ้นมาจากบันไดนี้แล้วก็ดูข้างหลังจะมีต้นลำใหญ่กำลังออกลูกเลยเต็มเลหมดเลยเหมือนสวนลำใหญ่ บรรยากาศบรรยากาศ,กาศนี่ดีมากเลยลมเย็นรีวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยจะยดายกังหันใน,นพังก์ แล้วห้องพักเฮมีกี่ห้องครับหน้าหลังตังห้าร้อยครับอ่าปกตินี่มีดนตรีเล่นนี่หนออ่าจัดอันนี้เ้าพี่ขอร้องแต่งานเลี้ยงเขาก็จัดไว้คื้นเหอ าน nah ี่เขาบอต้องเลี้ยงอะไรปล่อยมันไปรู้สอบกินในน้ำมันอะลงก็ลงที่บาลงก็บาลงแล้วก็มาก็มีอะบบ่าเป็ดน้อยหลายตัวละมันนั่นก็เป็ดโคกุนไสรลุดมาใครพวกมาเขาเนี่ยอ๋อหลายตัวเนาะคีนิดเตี้ยงหยู่บานห้าอร่อยน้ำใสหมูบูดตัดกระเพาะดีมันถ้ามันตายเนี่ยเขาผมเสียใจเนาะนี่ไฟมันห้อยแล้วมันหล่นไปหล่นมาเอาใบหนูอะไรแบบไปคีนิ อันนี้เราตั้งแต่โควิดมานี่ยกำลังเปินดนี่เหรอเปิดเมื่อวันที่สามพฤษภาคมอ๋อมีคนมาพักหรือยังอนมีมีพ่องหรอวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เปิดมาเอลหาเจ้านายเก่าเป็นลูกเมืองเลยมา <laughs> นั้าเหียาสามขอบัวตั้งใจจะเป็นคนไทยเนี่ยตั้งศาสตร์นี่งมือไทยมาตั้งใจเป็นมุขจักอ่ะเขาลงโฆษณาอ่ะ มีเฟสมีเทปอยู่เจ้าอันนี้ห้าร้อยลงมาหารเช้าก่อนมารวมกาเจ็นห้องพักเป็นขายบ้านเป็นหลังเนี่ยเดียวบ้านพักตัวทายได้ไหมเจ้าบัดนาบบ้านพักนี่พักได้กี่คนครับหลังหนึ่งก็พักได้สองคนอ๋อห้าร้อยจะจะมานอนกลุ่มหลังจะเอาที่นอนพินิกมาก็ได้ เขามีที่นอนเสี <movie illnesses> ่อเขาอาหารเราก็มา <rawd Moder> ิกินนี่ก็ได้เจาอาหารเราสั่งรานนี่ก็ได้อืจะเอาฟิ้งย่างมาคนเดียวก็ได้ครับโอเคครับขอครับดีครับอาหารนี่มีตามเนี่ยหนเ้เราจัดงานเลี้ยงนี่ีกว่า มันไกลอ่ะม,มันไม่ใกล้ไม่ไกลอากาศนนะี้ซุ้มกาแฟาครับตอนนี้ลงมาลงมาดูซุ้มข้างล่างโอ้โหใกล้น้ำในอากาศเย็นเลย Uh, not that yeah, now she's got some nice long hair and you know that she's a all the boys there can't help it it's a habit clothes that she wears short skirt and a jacket i just wanna get her all alone on a mattress i just wanna have it, I just gotta have it Boomers all around say her body is fantastic All natural, not a piece of fur is plastic Head to her toes, yeah, they say that she's a laugh Yeah, the whispers all around say she has a reputation Don't believe it till I say it, so I want a demonstration And I've always learned it better with a hands-on education So I need a private session if you get what I'm saying and They say that she's not easy, no, she's really complicated แต่ละซุ้มก็นั่งนั่งรับลมอย่างนี้ครับไม่รู้ต้นอะไรมีลูกด้วยสีดำดำ I have a dream, that's all I need I'll make it happen with some work and belief Know what I want, so I'll take it on I've made mistakes, but mistakes make you strong Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me lamin', I'm winning Yeah, Charlie sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning. And this is just the beginning. I'm closing in the night. And there ain't no point in resisting. Leave a line like a dream. Make it right, that's a thing. Every night got a team. I've been tied to the scene. How I stay here I'm screen. Okay, it's a dream. And I pray that's a team. One day it will be me. If I want it, then I get it. Hey, เดยวเราจะลองขึ <muitas> ้นไปบริเวณบ้านพักด้ายหลังละห้าร้อยสามสี่เดือนรีโควิด หลังคาพังหมดเลยไม่ได้ซ่อมเลยครับหลังนี้น่าจะอยู่ไม่ได้ ขึ้นมาข้างหลังครับว้ยสูงกัเลยเนี่ยขึ้นข้างหลังไม่ได้ขึ้นข้างหน้านี่ครับ <c oughs> ปทำอะไรเหรอครับ All my lyrics so loudly. I miss the time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. Last <laughs> <coughs> <be> count, and I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all these lessons. <cloudables> <coughs> <You coughs> <laughs> สวยครับ It on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the nose, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Time my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. My message starts to spread, it and I had so many dreams. <coughs> <get it. coughs> Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. Ain't seen the rest of I me. just wanna be the best at what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known, They Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Don't we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what.